เวลาที่คุณมองไปที่ผู้นำ คุณคงมองเห็นความสำเร็จในตัวพวกเขา แต่จริงๆ แล้ว ความสำเร็จไปได้มากกว่านั้น ถ้าคุณมองเธอ คุณอาจจะจำเธอในฐานะเจ้าหญิงไอทีที่เริ่มต้นจากความฝันด้วยการเป็นนักข่าวจนสำเร็จในเส้นทางนี้
แต่วงการไอทีไม่เคยหยุดนิ่ง ซีเลยต้องก้าวไปพร้อมกับมัน ก้าวต่อไปจากความสำเร็จนั้น จนได้เป็นผู้นำแถวหน้าด้านไอที และนี่คือความสำเร็จที่เหนือกว่าของซี
คุณอาจมองเห็นเขาสำเร็จในเส้นทางของนักดนตรี ใช่ เขาทำมันได้ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้น
ผมเลือกที่จะหยุดเพื่อเห็นมุมใหม่ของความสำเร็จที่ชัดขึ้น เลือกที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ และสร้างความสำเร็จอีกหลายด้านให้กับตัวเอง
เมื่อคุณมองเขา คุณคงนึกถึงผู้พลิกเครื่องสำอางแบรนด์ไทย ให้ทะยานสู่ความสำเร็จระดับโลก แต่เหนือกว่าความสำเร็จนี้
ผมไม่หยุดที่จะสร้างเส้นชัยใหม่ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนทุกคนเข้าเส้นชัยไปด้วยกัน สร้างแรงบันดาลใจ ต่อยอดความรู้ธุรกิจ และใช้ชีวิตให้มีพลัง และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเห็นทุกคนสำเร็จไปด้วยกัน
เพราะความสำเร็จไม่ได้มีรูปแบบเดียว
เพราะความสำเร็จมีได้หลายเส้นทาง
เพราะความสำเร็จเรากำหนดเองได้
All New Isuzu Mu-X Originality Redefined เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ.